Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekend Entrepreneur หรือรายการผู้ประกอบการวันหยุดนะครับ ก็เรายังคงอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า Richer Wiser Happier นะครับเขียนโดยคุณวิลเลียมกรีนเข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้ยังไม่มีแปลเป็นไทยนะ แต่ก็ไม่แน่นะครับว่าจะมีคนแปลหรือเปล่านะ ผมได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว อย่างที่ผมเล่าให้ฟังในสัปดาห์ที่ผ่านมานะว่าจริงๆหนังสือมันเป็นแนวการลงทุนในตลาดหุ้นนะ เขาไปสัมภาษณ์คนที่เป็นนักลงทุนแนวระยะยาว แนว value investor วี ไอ นะครับ แล้วเขาก็ไปถอดบทเรียนออกมาว่าไอ้คนที่ลงทุนแล้วประสบความสำเร็จในตลาดหุ้นเนี่ยเขามีวิธีการลงทุนยังไงนะซึ่งทำให้เขารวยขึ้นฉลาดขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยเนี่ย ผมก็เลยนำมาฝากในรายการนี้ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเคยพูดไปแล้วว่าจริงๆรายการนี้มันเป็นรายการผู้ประกอบการวันหยุดมันไม่มันจะเกี่ยวอะไรกับตลาดหุ้นผมมองสองประเด็นนะประเด็นแรกก็คือผมคิดว่าการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยก็เข้าข่ายการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน คือการลงทุนระยะยาวมันไม่ได้ใช้เวลาอะไรเยอะนะแต่เพียงแต่ว่าเราอย่าไปกู้เงินมาลงก็แล้วกันนะครับ ก็ก็เลยเอาเอาแนวคิดนี้มาฝากด้วยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุดที่ไม่ได้เป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นไม่ควรฟังนะผมมองแบบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะต่อยอดให้ด้วยคือ ไอ้ทักษะการลงทุนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมว่าหลายอย่างมันเอามาใช้ในการทำธุรกิจได้เลยนะครับอ่ะวันนี้เริ่มต้น ข้อคิดอันถัดไปเขาบอกว่า ปกติเนี่ยคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเขามักจะ ลงทุนในที่ที่แบบ มีคนอื่นรู้น้อยอ่ะ นะอย่าไปลงในที่ที่แบบว่าทุกคนรู้ข่าวรู้ข้อมูลเท่าเทียมกันหมดแล้ว เอ่อถ้าเป็นเรื่องการลงทุนเนี่ยนะคือถ้าเกิดมันเป็นตลาดที่เขาเรียกว่าตลาดมีประสิทธิภาพหรือ efficient markets เนี่ย มันเหมือนกับ เราเราทำยังไงก็ได้ได้เงินเท่านี้แหละพูดง่ายๆว่า เราไม่ได้เปรียบในเชิงการแข่งขันใดๆเลยแต่ถ้าเกิดเราไปลงทุนในใน market ที่แบบเออถ้าใครขยัน ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็จะได้เงินลงทุนโทษทีจะได้ผลตอบแทนเยอะกว่าเนี่ยเขาเขาแนะนำว่าไปลงทุนตลาดแบบนั้นดีกว่าเพราะว่า มันแปลว่าเราความพยายามมันจะมีผลเยอะกว่านะอ่ะคราวนี้ ในในเรื่องของการลงทุนก็เป็นแบบนั้น ในเรื่องธุรกิจผมว่าใช้ได้เลยอันนี้คือถ้าเราไปทำในที่ที่แบบคนอื่นเขาทำกันเยอะแยะ ไปไปลงทุนหรือว่าไป ทำอะไรก็ตามเนี่ยที่ เป็นกระแสนะสมมุติว่าตอนนี้ชานมไข่มุกขายดี ก็เลยแห่ไปทำเนี่ย ผมว่ามันไปไปไกลยากนะ คือไม่ได้ห้ามนะ ต้องบอกว่าไม่ได้ห้าม แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็จะเยอะ supply หรือว่าไอ้สินค้ามันก็จะเยอะมากกว่า demand นั่นคือความต้องการนะ แล้วพอพอมันเยอะเนี่ยคราวนี้ไม่สนุกละ แข่งกันลดราคาอีกนะ ลดบางทีลดไปลดมาไม่คุ้มนะ ค่าแรงหรือว่าไม่คุ้มกับต้นทุนที่เราใส่เข้าไป ก็เนี่ยเป็นบทเรียนที่ผมคิดว่ามาปรับใช้ได้ บทเรียนถัดไปนะเขาบอกว่า ถ้ามันเป็นสินทรัพย์เนี่ย ไม่ว่ามันจะดูน่าเกลียดแค่ไหนเนี่ยนะ ถ้าเราซื้อในราคาที่มันถูกมากเพียงพอเนี่ย ยังไงก็กำไร แปลว่าถ้าเราอยากที่จะรวยเนี่ย พยายามหาสินทรัพย์ที่มันแบบถูกมากๆ ในทางกลับกันนะ สินทรัพย์บางอย่างนี่ดูดีดูดีนะ แต่ว่าถ้าเรา overpay overpay คือเราใช้เงินเยอะเกินไปเนี่ย จ่ายเงินในราคาที่สูงเกินไป มันก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามแรกสำหรับนักลงทุนในการซื้อหุ้นก็คือ เฮ้ย ตัวเนี้ยหุ้นราคาเนี้ยถูกหรือยัง เออ ปรับมาใช้กับธุรกิจ ใช่เลย เอาผมยกยกตัวอย่างนะ ถ้าเราจะทำธุรกิจเอาร้านค้าปลีกสมมุตินะ ทำเลเนี่ยเป็นเป็นเป็นที่ที่แบบส่งผลเยอะเลยนะ คราวนี้ทำเลดีไม่ดีเนี่ยมันแน่นอนถ้าถ้าเราไปในที่ที่แบบคนเดินเยอะเนี่ยทำเลมันก็จะดี คนเดินน้อยหน่อยทำเลก็ไม่ดี แต่ตามสภาพนะ คือคนเดินเยอะราคามันก็แพง คนเดินน้อยราคามันก็ถูกนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเกิดผมผมยกแค่ยกตัวอย่างไม่ได้แปลว่าจะต้องไปไปเลือกที่คนเดินน้อยนะครับ แต่ผมก็เลยบอกว่าสมมุติคนเดินน้อยหน่อยแต่มันถูกมากๆเลยแบบเพราะว่าคนขายเขารีบขายที่ดินเนี้ยนะมันเลยราคาถูกมากเนี่ย มันอาจจะน่าสนใจกว่าไอ้ที่ที่แบบคนเดินเยอะมากแต่คนขายโกงราคาที่แบบแพงริบลิ่วอ่ะถ้าพูดถึงที่มันอาจจะไม่ค่อย apply กับ Weekend Entrepreneur เพราะว่า Weekend Entrepreneur เนี่ยมันมันผมบอกบอกแล้วว่าไม่ควรลงทุนนะเอาเป็นค่าเช่าก็ได้นะเพราะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องดู แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่างั้นอาจารย์ไปเช่าในที่ที่มันถูกมาก แต่ไม่มีคนเดินเลยอันนั้นมันก็เกินไปนะครับ จะซื้ออะไรจะลงทุนอะไรดูสักนิดนึงว่าราคามันใช่ไหม จะไปซื้อที่ที่ราคาสูงก็ได้ แต่ว่าถ้ามันถูกถ้าเทียบกับรายได้ที่จะเข้ามา ก็ก็คุ้มค่าอารมณ์เป็นประมาณนี้นะครับ บทเรียนถัดไปในในเรื่องการลงทุนเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่มีใครรู้อนาคตหรอกนะเพราะนั้นการไปนั่งทำนายเศรษฐกิจอนาคตในโดยเฉพาะในระยะยาวเนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าเราไม่รู้เอาง่ายๆนะเมื่อเมื่อสัก สอง ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ประมาณปลายปี สองพันสิบเก้า นะใครจะไปรู้จะเกิดโควิด ไม่มีไม่มีแทบจะไม่มีเลย ถ้ามีก็คงน้อยมากอะ่ะแต่ว่ายังไม่มีใครรู้มันจะเกิดในสเกลแบบนี้ด้วยผมผมยอมรับเลยนะว่าตอนนั้นเนี่ยได้ข่าวว่าโควิดมันระบาดที่จีน ผมก็คิดว่าเอ้ยมันก็อยู่เมืองจีนมันเหมือนที่เราได้ข่าวไข้หวัดนกระบาดไข้หวัดหมูระบาดอะไรเงี้ยนะคือมันก็เป็นข่าวอะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะหายไป มันผ่านมา สาม เดือนก็เริ่มกระจายมาประเทศอื่น ผมก็ยังมีความคิดนะว่าเฮ้ยถึงกระจายมันก็แป๊บเดียวแหละ แต่เป็นไงฮะ มันมาจนถึงปัจจุบันน่ะจนถึงตอนนี้มันส่งผลกระทบแบบ มหาศาลในในชีวิตผมเลยนะ ผมยังไม่เคยเจออะไรที่มันส่งผลกระทบทั้งโลกพร้อมๆกันแบบนี้นะ ผมไม่ได้เกิดในยุคสงครามโลกอะไรเงี้ยนะ ผมเกิดมาเนี่ยทุกอย่างมันก็มันก็มีแหละส่งผลกระทบ แต่ว่ามันไม่ได้สเกลแบบนี้ครับ สเกลล็อกดาวน์กันทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยไม่เคยเจอเลย นี่คือครั้งแรกในชีวิต แล้วผมก็เชื่อว่าในกับสำหรับหลายๆคนด้วยนะ ผมก็เลยจะบอกว่าสำหรับบทเรียนนี้มันก็จริงสำหรับการทำธุรกิจ ธุรกิจของ Weekend Entrepreneur เนี่ยโหถ้าเราจะต้องไปนั่งคิดว่าอีก ห้า ปีเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ผมว่ายากมาก ยากมาก ไม่ได้บอกว่าห้ามท่านวางแผนนะ แต่ถ้าท่านจะไปคิดว่าวางแผนขนาดนั้น แล้วมันจะเป๊ะ แล้วเราจะไม่มีทางผิดหวัง ผมว่าท่าน ท่านคิดเยอะไปอะ วางแผนระยะสั้นก่อน ตอนนี้เราคิดว่าน่าจะพอได้ แล้วเราก็มีความรักความสนใจในเรื่องนี้ ลงทุนในเรื่องนี้อย่าให้เยอะนะครับ แล้วก็ทำไปกับมัน แล้วเดี๋ยวหนทางมันจะเริ่มมาเองนะครับ มาดูข้อคิดอันถัดไปนะครับ เขาบอกว่าเวลาเขาจะซื้อหุ้นสักตัวเนี่ย เขาจะถามตัวเองว่าไอ้หุ้นตัวนี้ราคาเท่านี้เนี่ยมันใส่ความคาดหวังแบบมองโลกในแง่ดีมากมากมากหรือเปล่า พูดง่ายว่าราคาหุ้นสมมุติร้อยบาทเนี่ยจริงๆเนี่ยราคามันควรจะเป็น แปดสิบ บาท ส่วน ยี่สิบ บาทเนี่ยคือหวังว่ามันจะดี หวังว่ามันจะรุ่ง ยิ่งมันมีไอ้ไอ้ optimism เนี่ยก็คือมุมของมองความ ความเพ้อฝันมองโลกสวยมองในแง่ดีเยอะๆเนี่ยก็มีความเสี่ยงเยอะจริงไหมเพราะว่าบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดก็ได้ กลับมาทำธุรกิจ เราจะทำธุรกิจทำไปเลยครับ แต่ถ้าเกิดทำแล้วเราแบบ ขายฝันนะคือไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเองขายนะ คือแบบ นึกออกไหมคือเข้าข้างตัวเองอ่ะโอ้ยเดี๋ยวฉันจะเปิดร้านขายหมูปิ้งเว้ย แล้วเดี๋ยววันนึงเนี่ยมันต้องขายได้ประมาณ สองพัน ไม้เวอร์ไปไหม ลองคิดดูนะลองไปเดินเดินดูร้านหมูปิ้งเขาก็ได้ว่าเขาเขาขายได้ประมาณเท่ากี่ไม้ ร้านนี้มันขายดิบขายดีเนี่ย ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นเนี่ยเราก็จะมีแต่ว่า คือโดยธรรมชาติเนี่ยเวลาเรารักอะไรนะ เราอยากทำอะไรเรามักจะเข้าข้างตัวเอง เรามักจะ make up number มันคุ้มแน่นอนเลยลาออกมาก็คุ้มแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งลา Weekend Entrepreneur เนี่ยเป็นเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ผมบอกว่าอย่าพึ่งลาออกใจเย็นนิดนึง ขอให้ลองทำก่อน แล้วทำแล้วมัน work ค่อยๆเก็บเงินสะสมเงินมันเริ่มพอกพูนมากกว่าเงินเดือนแล้วอยากจะลาออกเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเอาเป็นว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมเป็นแบบนั้น แต่ว่าถ้าเรามานั่งฝัน โอ้ยจะได้ตัวเลขนะตัวเลขใน Excel ใครกรอกก็ได้ครับ เอาเอาตรงๆนะ วันหนึ่งจะได้สาม สามร้อยไม้ห้าร้อยไม้ทำโอ้แฟรนไชส์ ใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะ ลองขายกันดูจริงๆก่อนไหมลองไปสืบคนที่เขาขายก่อนไหมนะครับ อีกอันที่เป็นข้อคิดเห็นนะเขาบอกว่า สิ่งแวดล้อมที่เราเจออยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลง อันนี้ผมคิดว่าไม่ต้องเตือนนะ ถ้าเป็นการลงทุนก็แน่นอนมันเปลี่ยนแน่นอน ธุรกิจก็เปลี่ยน และไอ้ตัวเร่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่เราเจออยู่ปัจจุบันคือโควิดนี่แหละ ล็อกดาวน์เปลี่ยนมารอบนึงนะ ทุกคนนี่แบบโอ้โหตอนนั้นผมจำได้เอาในบทบาทของผมนี่เป็นอาจารย์เนี่ยต้องมาสอนออนไลน์ไม่เคยสอนมาก่อนนะที่มันแบบออนไลน์คือผมก่อนหน้าที่จะล็อกดาวน์ผมเคยสอนออนไลน์ไหมเคยแบบ one way อะไปอัดคลิปแล้วค่อยๆปล่อยอย่างเงี้ยมีใน Skill Lane ผมทำคอร์สออนไลน์ใน Skill Lane ก่อนโควิด แต่ไอ้ที่ที่เป็นแบบออนไลน์เจอหน้ากันแบบทาง Zoom ทาง Microsoft Teams ไม่เคยเลยไม่เคย เปลี่ยนมารอบหนึ่งนะตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งปลายปีนี้ เปิดประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง หลายคนชอบนะว่ามันดีเพราะว่าธุรกิจมันจะกลับมาแต่มันจะไม่เหมือนเดิม มันจะต่างจากเดิม หลายอย่างผมเชื่อว่า มุมการทำธุรกิจก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเอาง่ายๆนะความซีเรียสเรื่องเรื่องสาธารณสุขจะสูงขึ้นเลย ต่อไปไม่แน่ว่าเราจะไปกินข้าวในร้านเราอาจจะต้องมี certificate ว่าเราฉีดวัคซีนแล้วอะ จะไปพักในโรงแรมอาจจะต้องมีอารมณ์แบบนั้นบ้าง หรือไอ้เรื่องออนไลน์เนี่ยผมคิดว่ามันยังคงอยู่แต่อาจจะเปลี่ยนมิติไปการทำงานเดี๋ยวนี้ work from home ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเป็นไปไม่ได้ต่อไปแล้ว หลายที่ประกาศว่าเราจะ work from home ตลอดไปด้วยซ้ำถึงแม้ว่าจะเปิดประเทศถึงแม้ว่าจะไม่ต้อง ไม่ต้องแบบ work from home แล้วอะนะแต่เขาคิดว่า work from home มันอาจจะ work ก็ได้ผมกำลังมองว่าธุรกิจเราเนี่ยถ้าใครจะเริ่มมาทำ Weekend Entrepreneur ตอนนี้หรือว่าเริ่มมาแล้วเนี่ยนะ ลองจับเทรนด์ดูดีๆครับ มีอีกหลายมุมเลยนะครับที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคนที่จับเทรนด์ได้เร็ว ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้เร็วโอกาสที่เราจะสำเร็จก็จะสูงขึ้น คราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าโอ้อาจารย์เขาเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราไม่สามารถทำนายอนาคตได้เนี่ยนะแล้วเราจะทำธุรกิจยังไงหรือว่าเราจะซื้อหุ้นยังไงในหนังสือนี้เขาก็บอกบอกว่าคุณทำนายอนาคตไม่ได้หรอกแต่อย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆคือเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้วมันก็จะลงเขาเรียกภาษาอังกฤษเรียกว่าบูมกับ bust เอาเอาหุ้นก่อนนะหุ้นเนี่ยมันมี cycle มัน ตลาดหุ้นขึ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 ้นไปถึงจุดหนึ่งก็ลงลงลงมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันก็ลงมันจะเป็นแบบนั้นเนี่ย ผมว่าธุรกิจก็เหมือนกันเพราะจริงๆเอาตรงๆนะครับราคาหุ้นเนี่ยมันก็สะท้อนถึงผลประกอบการน่ะมันมาจากผลประกอบการของธุรกิจแหละ คือผลประกอบการมันแย่เนี่ยราคามันก็มีแนวโน้มจะลดเพราะคนก็ไม่อยากจะซื้อหุ้นใช่ไหมผลประกอบการดีราคามันก็มักจะขึ้นเพราะคนมันแย่งกันซื้อหุ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมีลงเนี่ย เราดู pattern นั้นให้ดีครับตอนนี้ธุรกิจนี้เป็นยังไง Weekend Entrepreneur เราอาจจะไม่ได้ถึงดูจะไปทำบริษัทในเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ คือถ้าทำได้ก็ดีแต่ว่าในช่วงแรกๆคงไม่ใช่แน่นอนเนี่ยแต่มันก็มีเทรนด์ของมันอยู่นะ อย่างที่เมื่อกี้ผมยกตัวอย่างครับคนถ้าสมมุติว่าเขาแห่กันทำอะไรสักอย่างนึงเราไปแห่กันตามด้วยเนี่ยสักพักเดี๋ยวมันก็ร่วงครับ ตอนนั้นมี Krispy Kreme ใช่ไหมที่แบบโอ้โหคนต่อแถวยาวเดี๋ยวนี้ก็ยังขายอยู่นะ แต่ไม่เห็นมีแถวเลย หลายที่นะหลายที่บางที่ก็อาจจะมีก็ได้นะครับนั้นเราลองดู cycle ลักษณะแบบนี้ด้วยนะฮะ ในหนังสือเขาเลยเขียนบอกว่าเออเราไม่รู้อนาคตแต่ว่าเรารู้อดีตนะแล้วการรู้อดีตเนี่ยบางทีมันก็ช่วยช่วยเราทำนายอนาคตถึงไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ดีกว่าไม่รู้อะไรเลย ลองสะสะสมข้อมูลหน่อย ไอ้สิ่งที่เราจะทำ Weekend Entrepreneur นะอันนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมให้นะว่าคงไม่ใช่เราเป็นเจ้าแรกมั้งครับที่ทำ ใครอยากทำคุกกี้ขายเนี่ยมีคนขายคุกกี้เพียบเลยลองไปศึกษาจากเขา ลองไปคุยกับเขาลองไปเป็นลูกค้าเขา สิ่งเหล่านี้ช่วยเราได้ดีนะแล้วผมเชื่อนะว่าบางทีเนี่ยบางคนบอกอุ๊ยเขาจะบอกเราเหรอเขาไม่ได้เป็นญาติเรา ผมว่าหลายๆครั้งเขาไม่ได้มองเราเป็นศัตรูนะบางทีมัน collaborate กันได้ด้วยซ้ำนะคือร่วมมือร่วมแรงกันได้ด้วยซ้ำเอาล่ะมันคงมีแหละคนบอกว่าเอ๊ะแกจะมาถามเลยฉันฉันไม่บอกหรอกก็ก็ปล่อยเขาไปครับเขาคงไม่เป็นคนขายเจ้าเดียวในประเทศเราหรอกนะมันยังมีคนขายเยอะแยะ คนมาถามผมผมส่วนใหญ่ผมไม่ได้มี ที่ผมไม่บอกมีอยู่อย่างเดียวครับคือไม่รู้นะครับ ถ้ารู้แล้วมีเวลานะ <laughs> คือถ้าเกิดถามรายละเอียดมากก็ไม่มีเวลาก็อาจจะต้องขออภัยหรือว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้เห็นคำถามแต่ว่าถ้ารู้เนี่ยผมผมยินดีมีคนถามเรื่องพอดแคสต์ผมบอกหมดอะเท่าที่ผมจะบอกได้นะก็บอกอยู่เนี่ยนะว่าผมทำยังไงแบบไหน นะครับ ถัดไปนะเขาบอกงี้เขาบอกว่า ถ้าเรายิ่งขี้เกียจอะ เดี๋ยวคอยดูนะ เราจะเจอการทำโทษ ผมว่านี้ตรงไปตรงมาไม่ต้องเป็นนักลงทุนหรอกนักลงทุนก่อนก็ได้นะนักลงทุนเนี่ยขี้เกียจอ่านงบขี้เกียจดูรายละเอียดซื้อไปเหอะขายไปเหอะก็โดนทำโทษนะครับคนขี้เกียจก็โดนทำโทษทำ Weekend Entrepreneur เออทำเหอะคนอื่นเขาทำกันก็ทำไปเหอะไม่คิดอะไรมากวะก็ไม่ต้องคิดมากก็ได้ครับก็สบายดีครับแต่ว่าก็เจ๊งครับเพราะฉะนั้น มันต้องแลกอะเนาะ <laughs> คือผมเข้าใจแหละบางคนก็เหนื่อยอะนะก็อยากจะได้รวยเร็วๆอะแต่รวยเร็วๆจบไม่ค่อยสวยสักรายนะคือผมเชื่อว่าคงมีแหละแต่ว่าส่วนน้อย ส่วนใหญ่จะรวยเร็วก็เจอแชร์ลูกโซ่เข้าไปนะครับเอาเงินมาลงเดือนเดียวได้เท่านึงอะไรเงี้ยก็ก็ก็ได้นะครับคนแรกได้ได้ได้เดือนแรกได้สักพักนึงก็ขายบ้านขายรถมันเกิดมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆนะในแชร์ลูกโซ่เนี่ยแล้วมันก็ยังเกิดอยู่ต่อไปเพราะความโลภของมนุษย์มันยังมีอยู่เรื่อยๆไงก็เตือนไว้นะครับผมว่าระวังแล้วกันระวังนะครับอย่าไปคิดว่ามันจะรวยง่ายขนาดนั้นถ้ารวยง่ายเขาไม่มาชวนเราหรอกนะ อีกอันนะเขาบอกว่าไอ้เรื่องสิ่งแวดล้อมภายนอกเนี่ยนะ มันก็เป็นของมันอย่างนี้แหละเราไม่สามารถจะไปบังคับให้มันดีสำหรับเราได้นะครับมันมันได้ได้แค่ตรงนี้สิ่งที่เราทำได้คือจัดการภายใต้สภาวะนั้น เพราะนั้นเนี่ยเราเราเจอโควิดช่วงนี้ใช่ไหม ช่วงที่แบบเขาล็อกดาวน์กันอยู่เนี่ยไอ้โควิดมันเข้ามาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประเทศเราแล้วก็ทั้งโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างน้อยๆก็ช่วงระยะเวลานี้เนี่ย เราไม่สามารถไปจัดการมันได้นะว่าเอาโควิดหายไปวันพรุ่งนี้เลยมันทำไม่ได้ไง ที่เราทำได้คือต้อง respond ก็คือตอบสนองกับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นมีโควิดทำไง ต่อไปโควิดมันหายไปทำไงนะโลกโลกมันเปลี่ยนแบบนั้นนะแล้วเราไปจัดการไอ้ไอ้สิ่งแวดล้อมพวกนั้นไม่ได้นะครับก็ทั้งการลงทุนทั้งการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเช่นเดียวกัน อีกเรื่องนึงที่หนังสือเขียนนะเขาบอกว่ามนุษย์เรามันจะมีทั้งสองด้านแล้วบางทีมันจะมากเกินไปในบางช่วงก็คือมองโลกในแง่ดีกับมองโลกในแง่ร้าย ทั้งสองอย่างเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไปนะ แต่ว่าในช่วงเวลาที่เรามองโลกในแง่ดีมากๆเนี่ยบางทีเรา จำเป็นที่ต้องตั้งคำถาม มันดีจริงป่าวะขนาดนั้นเลยเหรอนะบางทีเราลำเอียงเข้าข้างตัวเองโดยไม่รู้ตัวให้เราเอา เอามองเอาการมองโลกในแง่ร้ายเข้ามาเสริมนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ในขณะเดียวกันตรงกันข้ามนะเมื่อเราที่มองโลกในแง่ร้ายโอ้ไม่ได้ละหุ้นราคานี้ต้องขายแล้วต้องขายละเฮ้ย ถามตัวเองว่ามันร้ายขนาดนั้นจริงเหรอเพราะมนุษย์เรามันมีแนวโน้มจะเอ็นเอียงไปแบบมากจนเกินไปในทั้งสองด้านในสถานการณ์ที่ต่างกันนะเขาบอกให้เราตั้งตั้งข้อสงสัย ผมว่าการลงทุนทำธุรกิจเช่นเดียวกันเลย Weekend Entrepreneur ถ้ารู้สึกว่าโอ้โหไอเดียนี้มันต้องแบบสุดยอดแน่นอนกำลังจะแบบกู้เงินมาสิบล้านมาลงใจเย็น เอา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 มุมมองโลกในแง่ร้ายเข้ามาช่วยหน่อย แต่ถ้าเกิดนะตรงกันข้ามนะอุ้ยไม่เอาหรอกอันนี้แย่มากๆแล้วไม่ไม่ได้แล้วเนี่ยเอ้ยหยุดนิดนึงเราเรามองร้ายเกินไปป่ะเพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคนที่มองโลกในแง่ร้ายมากจนเกินไปก็จะอยู่เฉยๆอะเพราะว่าทำอะไรจะเจ๊งอย่างเดียวอะเอามองโลกในแง่ดีเข้ามาช่วย เพื่อนผมนะเคยนี่ผมเล่าให้ฟังต่อยอดนะ คือเขาจะทำธุรกิจ เขาโทรมาหาผมบอกเฮ้ยขอความความเห็นหน่อย ว่าธุรกิจนี้ลงได้ป่ะ ผมตอบเขาอย่างแรกบอกเฮ้ยอย่างแรกนะเราเป็นอาจารย์เว้ยแล้วเรา ความเป็นอาจารย์เนี่ยนะเรามีแนวโน้มจะ conservative กว่าปกติอยู่แล้วไม่งั้นเราก็คงเป็นนักธุรกิจไปตั้งแต่แรกแล้วอะเราเรามีความ conservative เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยเรื่องนี้รายละเอียดส่งให้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะมุมมองเรามันจะมันจะออกมาทางค่อนข้างจะเข้มอะคือ คือเอ้ยอันนั้นอาจจะเจ๊งอันนี้อาจจะเจ๊งอันนู้นอาจจะเจ๊งนึกออกไหมคือ conservative อะเราอาจจะมองโลกในเรื่องธุรกิจเต็มไปด้วยความเสี่ยงนะนี่คือมุมมองของเราต้องต้องบอกแบบนี้ก่อน ไม่ได้แปลว่าไม่ควรทำนะเว้ย แปลว่าถ้าเราเป็นเราอะเราจะไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ยังไม่ได้ฟังเรื่องเขาเลยนะแต่บอกเขาไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบ เออไม่ไม่รู้ว่าโอ้โหคนนี้แบบเป็นอาจารย์จะต้องรอบรู้แนะนำให้เราไม่ทำเราไม่ไม่ควรทำอะไรเงี้ยเพื่อนผมตอบไงวะ เพื่อนผมบอกนั่นคือสาเหตุที่เขาโทรมาเพราะอะไรไหมเขาบอกว่าเขาจะทำธุรกิจเนี้ย ภรรยาพี่น้องเขาเชียร์หมดเลยเชียร์แบบเชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูเลยว่าทำเลยทำเลยทำเลยเขาก็เลยแบบอยากหาคนที่มันมาขัดเขาอะแล้วเขารู้ว่าคนที่ควรโทรคือผม <laughs> คือเขาก็ได้เขาก็เขาเข้าใจโลกจริงนะอันนี้คือแบบเออเขาก็ได้กันอีกหมึกมุมนึงจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็ช่างช่างช่างใจเองนะอ่ะ มาดูต่อครับ ในในบทท้ายในในท้ายบทของบทนี้นะครับผมผมขออนุญาตไม่บอกชื่อบทนะมันเป็นแค่บทเขาเรียกว่าบทเรียนที่ผมถอดมาก็แล้วกันนะ เขาก็อย่างอย่างที่เมื่อกี้เขาสรุปมาที่ที่ผมสรุปไปแล้วว่าเรา control อะไรหลาย ๆ อย่างไม่ได้เราไม่รู้อนาคตอย่างชัดเจนหรอก แต่สิ่งที่เรารู้เนี่ยคือเอาข้อมูลในอดีตมาเนี่ยเพื่อที่ดูดูรอบของมันดู cycle ของมันนะครับแล้วเราก็ take advantage ก็คือ รู้ว่าตอนนี้มันต่ำแล้วมันน่าจะมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นแล้วล่ะตามตามรอบของมันเนี่ยเราก็ถ้าเป็นการลงทุนก็เข้าไปซื้อหุ้นตอนนั้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าเรามองโลกในแง่ดีมากก็มา balance ถ้าลองมองโลกในแง่ร้ายมากก็มา balance ผมว่าเป็นแนวคิดที่ เอามาทำกับธุรกิจได้เช่นเดียวกันนะครับในในทุกๆเรื่องเลยนะ อีกอันนึงที่เขาสอนคือให้เตรียมใจครับเพราะว่าโลกเราไม่แน่นอนเนี่ยเพราะว่านั้นเนี่ยบางทีเราดูดีทุกอย่างและรอบคอบทุกอย่างแล้วมันก็อาจจะเจ๊งได้ก็เตรียมใจ บางทีเราอาจจะไม่คาดเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน มีหลายคนนั้นอันนี้ผมผมรู้สึกเสียเสียดายแทนเขานะแต่ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันนะครับที่ที่เจอสถานการณ์แบบนี้เปิดร้านอาหารตอน ก่อนโควิดเดือนเดียวคู่แบบมันน่าเสียดายจริงๆนะผมผมเชื่อนะว่าเขาอะ วางแผนทุกอย่างดีหมดเลยอะ เพราะมันไม่มีใครรู้มันจะมีโควิดไงครับ เพราะนั้นเนี่ยทำเลดีทุกอย่างดี ทุกสถานการณ์ดีเปิดร้านปุ๊บอีกเดือนหนึ่งโควิดอีกเดือนหนึ่งล็อกดาวน์ ตอนนี้ปิดไปแล้ว คือซึ่งซึ่งผมก็ภาวนาว่าเขาอยากให้แบบเปิดกลับมาแล้วเขากลับมาใหม่ได้นะผมก็ไม่รู้เขาเลิกไปเลยหรือเปล่านะแต่ว่าอย่างเงี้ยครับโลกเรามันไม่ไม่เที่ยงนะก็ ต้องทำใจธุรกิจ Weekend Entrepreneur เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือผมบอกแล้วอย่าไปลงทุนเยอะ ถ้าไม่ลงทุนเยอะเนี่ยเจ็บเจ็บไม่เยอะหรอกอย่างมากก็เลิกนะเลิกไปก่อนขายไม่ออกก็ก็ไม่ต้องไปซื้อวัตถุดิบมาทำเราไม่มีหน้าร้านไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปเอาแบบ เนี่ยหนังสือเขาก็บอกนะอย่าแบบ ขายบ้านขายรถมาลงทุนเนี่ยเขาก็บอกแบบนั้นน่ะผมก็เห็นด้วยเลยฮะ Weekend Entrepreneur ก็อย่าทำถึงขนาดนั้นนะครับเอาแค่ เอาแค่เรียกว่าถ้ามันเจ๊งเราไม่เจ็บมากอ่ะ ในหนังสือเขาก็ยังบอกอยู่ว่าจริงๆการลงทุนก็เหมือนกับชีวิตนะไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบว่ารับความเสี่ยงเต็มที่หรือไม่เอาความเสี่ยงเลยเราก็ต้องหา balance หรือว่าหาจุดสมดุลตรงนั้นผมว่าในการทำธุรกิจก็คล้ายๆกัน Weekend Entrepreneur จะบอกว่าห้ามเสี่ยงเลย บาทหนึ่งก็เสียไม่ได้ก็คงไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าบอกว่าโอ้ยอย่างนั้นกู้เงินมาสิบล้านเลยอันนั้นก็เกินไปเพราะฉะนั้นหาจุดสมดุลให้เจอนะ ในหนังสือเขาบอกการลงทุนนะต้องทุกคนต้องมี limit ของตัวเองนะครับ limit ที่ที่บอกไว้ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดจะเสียก็ก็ก็รับได้นะครับ ก็ผมว่าดีในในแง่การลงทุนแล้วก็ดีในแง่ของการทำ Weekend Entrepreneur ส่วนตัวผมจึงจึงสนับสนุนแนวนี้นะว่าก็อย่าให้มันเกินตัว ถ้าคือเราไม่ไม่สามารถพิจิตได้หรอก เพราะนั้นเนี่ยเราเอาแค่แค่ว่าถ้ามันจะเสียไปเราก็ไม่เดือดร้อน อย่างผมอะผมผมยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะที่ผมบอกว่าธุรกิจ service จะเป็นธุรกิจที่ผมค่อนข้างจะแนะนำในในการทำ Weekend Entrepreneur เหตุผลเพราะว่า มันไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะไง สมมุติเราอยากจะสอนใครเรื่องอะไรเนี่ย สมมุติไม่มีคนให้เราสอนเลยอ่ะมันก็ไม่เจ็บไงก็เราก็ไม่ต้องมาลงทุนอะไรเลย แต่ถ้าเกิดมีคนเข้ามาเรียนคอร์สเรา ห้า คน สิบ คนเราก็ได้ตังค์ แน่นอนตอนแรกอย่าไปหวังรวยเร็วครับ อย่าเพิ่งไปเปิดแฟรนไชส์เปิดซื้อตึกทำโรงเรียนอะไรเงี้ยมันมันมันเยอะไปใจเย็นนะครับ ก็อาจจะไม่ไม่ตรงใจขาขาซิ่งเนาะขาซิ่งคือแบบฉันจะรวยภายในวันนี้พรุ่งนี้อะไรเงี้ย ถ้าท่านจะทำแบบนั้นก็ด้วยความเคารพก็ท่านสามารถทำได้แหละ ผมห้ามท่านไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเป็นผมผมไม่ทำอันนี้ก็เป็นอีกมุม conservative ของผมนะ ก็เริ่มต้นเล็กๆ ค่อยๆทำทำอย่างมีความสุข ขยายค่อยๆ ขยายใหญ่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปได้ดี โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้แล้วเราออกพูดถึงหนังสือนิดนึง Richer Wiser Happier นะครับ William Green ถ้าอยากไปอ่านซื้ออ่านได้นะ ผมซื้อมาจากคิโนคุนิยะ หรือว่าน่าจะคิโนคุนิยะแหละ หรือหรือเมซอนก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า คือมันเป็นเรื่องราวการลงทุนนะ ไม่ใช่เป็นเรื่อง Weekend Entrepreneur นะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.